สวัสดีผู้ใช้งานโปรแกรม STK ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาเรียนรู้วิธีการคำนวณการผ่านกันการเข้าใกล้กันของดาวเทียมกันนะครับ โดยการใช้โปรแกรม STK นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งตัวธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวโปรก็ได้ครับขั้นตอนแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อน นะครับ จากนั้นเราก็สร้าง scenario ขึ้นมานะครับ ซึ่ง scenario เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามันจะเข้าใกล้กันช่วงวันเวลาไหนคร่าวๆก่อนก็ได้ อย่างสมมติผมได้ข่าวมาว่าอ่ะมันจะเข้าใกล้กันช่วงวันที่ 10 ตุลา นะครับ เราก็ใส่ 10 ตุลา นะครับ เวลาเราวันนี้ใช่ไหมเราก็อันนี้บวกไปก่อนก็ได้ว่า 1 วัน เอาเป็น scope คร่าวๆไว้ก่อนนะครับ บวก 1 วัน จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องเตรียมข้อมูลก่อนว่าดาวเทียมที่มันเข้าใกล้กันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งการเข้ากันก็ต้องมี 2 ดวงใช่ไหมเราก็ต้องเตรียม NORAD ไว้นะครับ จะได้ง่ายต่อการ search ข้อมูลในฐานข้อมูลของทาง AGI นะครับ ซึ่งโปรแกรม STK ถามว่า ตัวเวอร์ชัน11 ทำได้ไหม ตัวนี้ทำได้นะครับ การคำนวณนี้ทำได้เหมือนกัน นะครับ อ่ะสมมติผมให้มันเต็มจอก่อน ผมก็จะ add ดาวเทียมเข้ามานะครับ ซึ่งการ add ดาวเทียมเข้ามาก็ปกตินะครับ insert STK object ดาวเทียม แล้วก็ เตรียมพิมพ์ NORAD ของ 2 ดวงที่เรา search ไว้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ข้อมูลมาว่า Starlink 1124 จะเข้าใกล้กับ BCC Sat1 ของไทยเรานะครับอ่ะตัวแรกเป็น CC 953 นะครับ ซึ่งเป็นตัว Starlink เดี๋ยวผมให้เป็นตัวสีแดง สีแดงแล้วกันนะครับ ต่อมาครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว BCC Sat1 ของไทยเรา NORAD 48041 นะครับ อ่ะเราก็พิมพ์ไปในช่อง name ID ได้เลยครับ 48041 นะครับ อ่ะแล้วก็ add เข้ามา อันนี้เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อพอเรารู้ดาวเทียมแล้ว เราต้องมา access ที่เป็น AER นะครับว่า access ที่เป็น AER นะครับ โดยการเราจะเลือกไปที่ดาวเทียมตัวไหนก็ได้นะครับ ซึ่งแต่ผมเนี่ยเราสนใจไปที่ BCSat แล้วก็ access AER ไปที่ BCSat นะครับ RBCSat access ไปที่ Starlink นะครับ ซึ่งเราต้องเอาเป็นแบบชนิดที่เป็น report ที่เป็นแบบ AER นะครับ คือ altitude elevation แล้วก็ length นะครับ ก็เลยกดเข้าไป สังเกตว่ามันจะมีเป็น access ขึ้นมาเป็นผ่านการโคจรผ่านกันเนี่ยค่อนข้างเยอะ งั้นเราก็ต้องดูก่อนว่าเฮ้ยช่วงไหนที่มันเข้าใกล้กันมากที่สุด ซึ่งก็คือเป็นช่วงเวลาเนี่ยวันที่ 10 ตุลาตอนตี 5:23 เข้ากันที่ 64 กิโลนะครับ ตรงนี้ 64 กิโล งั้นเราต้องซูม เราต้องปรับเวลาไปที่เวลานี้นะครับ เพื่อที่จะให้ช่วงเวลาเนี่ยมันโดยการ set animation โดยการปรับเวลาให้มันค่อนข้างที่จะ กระชับขึ้นนะครับ กดปุ๊บ เมื่อปรับเวลาเป็นตรงนี้นะครับ สังเกตว่าตรง time ตรงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มันเข้าใกล้กันแล้ว เราก็ต้องทำการถอยเวลาใน scenario ไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ โดยการไปเปลี่ยนจากตอนแรกเนี่ยเราปรับเวลา scenario ให้มัน กว้างๆถูกไหมครับนี่เราก็ปรับให้มันแคบลง เพื่อที่เราจะได้ง่ายต่อการบันทึกข้อมูลผมจะปรับเป็น ตี 5:20 ของวันที่ 10 ตุลานะครับ ไปจนถึงตี 5:30 แล้วกัน ตรงนี้สัก 30 วิ ตั้งไปสัก 30 วิ นะครับ จากนั้นเช็คปุ๊บโอเค apply สังเกตว่าตรงไทม์ไลน์ข้างล่างครับ มันจะปรับเป็นเวลาที่เราต้องการแล้วนะครับลองซูมไปดูที่ตัว 2D ก่อนนะครับจะเห็นว่ามันเข้าใกล้กันแล้วนะครับ ส่วน 3D ล่ะ เราก็ zoom to เข้าไป คลิกขวาแล้วก็ zoom to เข้าไป จะเห็นว่าอันนี้เป็นรูปภาพ 3D แล้วแต่ว่าเราอยากได้มุมไหนนะครับ เราก็ปรับมุมเอาว่าอยากให้เห็นมุมนี้นะ ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ขั้นตอนต่อไปล่ะทำอะไร ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะต้อง ปรับตรงนี้นะครับ ไปที่เวลาที่มันห่างกันก่อนก็ได้ จะได้เห็นภาพว่ามันค่อนข้างตรงไหนนะ จุดที่มันเริ่ม access เข้ามานะครับ พอได้มุมวิวที่เราได้แล้วนะครับ เราก็ทีเนี้ยเราจะทำการเอาค่าที่เป็น ค่าพารามิเตอร์ต่างๆ มาโชว์ในหน้าจอ 2D หรือ 3D ก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการที่จะดึงค่าออกมานะครับ เราก็ทำการคลิกขวาที่ BCSAT หรือดาวเทียมตัวไหนที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Report and Graph Manager นะครับ จากนั้นอันนี้ผมได้สร้างไปแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองลบออกก่อน นะครับ แล้วก็ต้องทำการเราจะสร้าง Report ขึ้นมาใหม่ถูกไหมครับ ไปที่ตัว สไตล์ของเรา แล้วคลิกที่สไตล์ของเราก็ได้นะครับ หรือ Favorite ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการ create new report style ขึ้นมานะครับ กดเข้าไปนะครับก็จะมี report style ขึ้นมาเพียบเลยนะครับ ถามว่าเราอยากให้มีอะไรบ้างในการจะโชว์ค่าขึ้นมา อย่างแรกเลยก็ต้องเป็นเรื่องของ time ซึ่ง time บาง time รวมถึง L longitude latitude จะอยู่ใน LA state ตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไป แล้วก็ดูที่มันเป็น fix ของมัน แล้วก็เลือก time นะครับ จากนั้นช่องนี้เราต้องการจะดึงค่าจากตารางซ้ายเนี่ยกรอบซ้ายนะครับไปกรอบขวาเริ่มจาก time นะครับ ต่อมาให้มีอะไรอีก ให้มีค่า ระยะห่างที่เป็นค่าของ ความสูงนะครับ อันนี้ก็ ALT จากนั้นอยากให้มีอะไรอีก อยากให้มี lat long ก็ lat ตำแหน่งต่างๆของโลก long เท่านั้นยังไม่พอ เราอยากให้มีความเร็วของดาวเทียมด้วย ซึ่งความเร็วของดาวเทียมถ้าเกิดเรานึกไม่ออกว่าอยู่ที่ไหน ให้เราพิมพ์เป็น speed นะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ออกมาตรงนี้ ซึ่งที่ที่ผมดูมานะครับ ตัว velocity ตรงนี้จะเป็นแบบ Cartesian ที่เป็น velocity ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกเป็น ICRF ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เขากำหนดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ speed ตรงนี้ ทวนอีกรอบนึงนะครับ ไปที่ Cartesian velocity นะครับ แล้วก็ ICRF นะครับ speed แล้วก็ดึงไปทางคอลัมน์ทางขวานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเห็นว่าตามนี้ปุ๊บเราอยากให้ความเร็วของมันเนี่ยต่อจากเวลา เราก็ทำการกดตรงนี้ได้ แล้วก็เลื่อนตัวลูกศรเนี่ยเลื่อนขึ้นไปที่ใต้ต่อจากเวลานะครับ ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนหน่วยล่ะ ก็กดไปที่ unit เราอยากให้เปลี่ยนหน่วยเป็นอะไรก็ติ๊กถูกออก แล้วก็เปลี่ยนหน่วยเอาอยากได้อะไร แต่อันนี้ผมใช้ค่า default ก็คือกิโลเมตร per sec ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ apply โอเคออกมา เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ว่าเป็น rename นะครับ เปลี่ยนเป็น conjunction สมมุติว่าเราตั้งเป็น conjunction นะครับ อันนี้ก็จะมี conjunction อันที่ 1 ก็คือ อันนี้ก็จะมีเป็นแค่ความเร็ว speed ความสูง และ long ต่างๆนะครับ จากนั้นก็ enter ทีนี้เราจะดู ข้อมูลของดาวเทียม BCSat ก็กด BCSat นะครับ แล้วก็กด conjunction แล้วก็ gen ออกมาแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เราไม่ต้องการจะเป็นแบบ report กับกราฟ แต่เราต้องการจะให้มันแสดงเป็นค่าออกมา แบบ real time บนหน้าจอ งั้นเราต้องเปลี่ยนจาก report graph เป็น Dynamic Display Strip Chart นะครับ แล้วก็ generate ออกมา ค่าที่ได้มานี้นะครับ ก็สังเกตว่าจะเป็นของดาวเทียม BCCSat นะครับ เราสามารถ move ไปไว้ตรงไหนก็ได้ที่เราจะให้มันโชว์ค่าออกมานะครับ สมมติเอาไว้ตรงกรอบ 2D แล้วกัน เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากตรงนี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่า อันนี้ยังไม่พอ เราปรับได้นะครับ ปรับได้ตลอดว่าจะใช้แบบไหนก็ได้ ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เราอยากรู้ของ Starlink ก็กดไปที่ Starlink นะครับ แล้วก็ Conjunction เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ generate ออกมา อันนี้ก็จะเป็นค่าของตัว Starlink นะครับ ซึ่งค่า Starlink เนี่ยเราก็จะไว้ตรงไหนก็ได้อยู่ที่เรานะครับ ต่อมานะครับ พอเราเล่นตอนนี้เราจะเห็นว่าค่ายังเราลองเล่นค่าดูก่อนนะครับ เกตว่าค่าก็จะยังขาดอะไรอยู่ครับ ยังขาดค่าของ ระยะห่างที่มันเข้าใกล้กัน ถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่ามันเข้าใกล้กันเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องเป็นการเอา report ที่เป็น AER เนี่ยมาทำเป็น Dynamic Display อีกรอบหนึ่งโดยการคลิกขวาที่ VCSat ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ Access นะครับ ซึ่งมันก็คือตรงนี้ถูกไหมครับ ทีเนี้ยเราจะไม่ยุ่งกับ2ตัวนี้แล้ว เราจะเปลี่ยนจาก AER report เนี่ยครับ ให้เป็น report ของ Graph Manager ที่เราต้องการจะเอามาแสดงเป็นแบบ Dynamic Display แล้วกดตัว Report and Graph Manager นะครับ พูดนะครับ ขึ้นมาแล้ว พอขึ้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ อันแรกผม ได้สร้างเอาไว้นะครับ อันนี้ผมขอลบไปก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้เราจะเพิ่มเข้าไปใหม่ทำยังไง เรากดนะครับ แล้วก็ไปที่ My Style ก็ได้ สร้างขึ้นมาใหม่ นะครับ อันนี้ให้ผมตั้งชื่อเป็น conjunction ที่เป็น range เฉยๆนะครับ เป็นระยะห่างเฉยๆ enter ถามว่าแล้วอันนี้เราจะเอาอะไรมาโชว์ล่ะ เราจะเอาค่า range ของมันมาโชว์ สังเกตว่ามันก็จะอยู่ใน AER data นี่แหละครับ แล้วก็บวกเข้าไป แล้วก็ไปที่ค่า default ที่มันมีอยู่แล้ว เราจะเอาอะไร เราจะเอาค่า range ตรงนี้นะครับ แล้วก็ บวกไปตรงนี้เลย ถามว่าเรามีอะไรให้เล่นได้บ้าง อันนี้ก็กดดูได้ มี option อะไรให้เปลี่ยนได้ไหมทศนิยมจะเอากี่ตำแหน่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนหน่วยมันเป็นกิโลเมตร เป็นเมตร เป็นไมล์ เป็นฟุต ก็ได้หมด หน่วยดาราศาสตร์ได้หมดอยู่ที่เราว่าเราใช้หน่วยอะไร ซึ่งค่า default ที่มันตั้งก็จะเป็นหน่วยของกิโลเมตรนะครับผม จากนั้นก็โอเค จากนั้นจะได้เป็นตัวนี้ละ เราอย่าลืมติ๊กที่ Dynamic นะครับ แล้วก็ generate ออกมา ที่เราจะได้ค่า range แล้วนะครับ ที่ตามที่เราต้องการเราก็สามารถปรับได้ว่าเราอยากให้ระยะห่างของมันตรงเนี้ยไปโชว์ตรงไหน เอาไว้ใน 2D ก็ได้ 3D ก็ได้ อยู่ที่เรานะครับ หรือจะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะจัดวางตรงไหน นะครับ จากนั้นเรามาลอง play ดูกันครับ นี่เราสามารถปรับได้นะครับ ว่าจะให้เห็นมุมไหนบ้าง อะไรยังไง ถ้าเกิดมุมนี้ไม่เห็น เราก็พอสกลับไปใหม่ แล้วก็ ดูใหม่ว่าเอามุมไหนที่มันจะสามารถเข้าใกล้กันมากที่สุดนะครับเราก็ลอง play ดู ครับ ก็ขั้นตอนต่อไปคือเราก็จะบันทึกภาพหน้าจอนี้นะครับ โดยอาจจะใช้เป็นโปรแกรมบันทึกวิดีโอหรือว่าอะไรก็ได้ จากนั้นก็ไปทำเป็น GIF เสร็จปุ๊บเพื่อจะได้ง่ายต่อการนำเสนอก็ได้เหมือนกันครับ ก็วันนี้ครับก็ผมก็ขอจบวิธีการทำการเข้าใกล้ของดาวเทียมไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณครับ